ไข่ไก่ 100 ฟองครับ เจียวไข่รอเลย น้ำตาลปี๊บ 1 กิโลครับ น้ำปลา 200 กรัมครับ ใส่ไปเลยนะครับผม น้ำมะขามเปียก 650 กรัมครับ เทไปเลยนะ ซอสมะเขือเทศ 400 กรัมครับ ตัวนี้จะช่วยรสชาติด้วยน้ำเปล่า 250 กรัมครับ เทไปเลย หัวไชโป๊สับนะครับ 300 กรัมครับผม กุ้งแห้งขาวที่เราคั่วไว้ 100 กรัมครับ ใส่ไปเลย หอมแดงเจียวที่เราเจียวไว้ ใส่ลงไปได้เลย โป๊สับ 100 กรัมครับ นะ ให้มันหอมๆ หอมๆ ไปเส้นจันทร์ 5 กิโลครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำเปล่าสำหรับผัดเส้นให้นุ่มครับ ผัดตัวเส้นจันทร์นะ ให้มันนุ่มก่อนเลยครับผม เติมน้ำซอสผัดไทยที่เราเตรียมไว้เลยครับ อันนี้เป็นครับ ใส่ไปเลย เต้าหู้ทอด 3 กิโลครับ ใส่ไปเลยครับผม ใส่ถั่วงอก 2 กิโลครับ กุ้ยช่าย 2 กิโลครับ หั่นซอยเป็นแบบนี้ กุ้งแห้งใหญ่ 2 ขีดครับ โรยไปเลย ด้วยกุ้งสดที่เราคั่วเตรียมไว้ 3 กิโลครับ ใส่ไปเลย เคล้าตัวเส้น ตัวถั่วงอก ใบกุ้ยช่าย โรยกากหมูกันเลยครับ เสร็จแล้วนะกับผัดไทยกุ้งสดครับ อุ้ย กินข้าวครับ เอาของขวัญไปด้วยผมให้ สวัสดีปีใหม่นะครับ ทานได้แฟนด้วย